ไม่เคยยืมเดี๋ยวโทรหาเลยไหม
เอาเคลียร์เลย
ใช่ใช่ผมไหมอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออไม่ใช่ไม่ใช่
แจ็คกี้ยืนยันหน่อยว่าใช่จูเนียร์ไหมคนที่ยืมตังค์อ่ะ
ใช่ผมไหมที่ยืมตังค์พี่อ่ะ
บอกมันไปลงกับเธอเหรอ
ใช่
อุ๊ยขอโทษ ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะ
ไปไหนละได้ยินไหมเนี่ย
ไม่ใช่นะ ฮะ
อะไรนะ
คนคนใบ้ไปเป็นจูเนียร์
เออมีคนบอกเป็นผมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จูเนียร์
โอเค
จูจูเนียร์ขโมยหัวใจ
<laughs>
แล้วจูเนียร์เขาเคยยืมอะไรไหมอ่ะแจ็คกี้
เออ
เราเคยให้อะไรจูเนียร์ไหม
หนูเคยให้อะไรจูเนียร์ไหมไม่ไม่เคยนะ ไม่
เออ
ให้ให้กินหม่าล่าด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมีได้ไหม
โอเค
โอเคโอเค
โอเคแกข่าวเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะ
โอเค <laughs> ขอบคุณขอบคุณพี่แจ็คกี้ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายครับ
มิติใหม่มาก